ก็
หรือยังไงดีฮะ
ลงประจำวัน แต่ก็ลงละเอียดหน่อยว่า ยังไม่ประสงค์ที่จะที่จะดำเนินคดีแต่จะให้ลงเป็นหลักฐานใช่ไหม
เขาก็บอกว่าจะต้องมาสอบปากคำเหมือนกันนะโอ้ยถ้าทางนู้นสอบทางนี้สอบต่างคนต่างสอบอะไรอย่างเงี้ยผม
เอาไงดีหรือว่าวันนี้มาลงประจำวันก่อนแล้วเดี๋ยว
ลงประจำวันต่างๆที่ลงเนี้ยเป็นการบิดเบือนข่าวด้วยการที่เอาคลิปเก่าๆภาพเก่าๆหรือข้อมูลแล้วก็ภาพอย่างเงี้ยเยียวยาประชาชนซึ่ง คนก็ไปแชร์ของปลอมหมด เพราะว่าใช้หน้าผมชื่อผม ทุกอย่างใช้รูปผมทุกอย่างผมลงเพจอะไรในเพจจริงของผมเขาก็จะดูดมาลงในเพจปลอมทำขึ้นมาหลังๆเนี่ยไอ้เพจพวกเนี้ย มันก็จะมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมและข่าวที่
อืม
บิดเบือน จริงก็มีผมมีอีกเพจหนึ่งอันนี้เพจทำสวนของผมเอง ทำมาเมื่อประมาณเดือนสองเดือนมามีคนตามอยู่สามหมื่นเอาไว้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องต้นไม้ทีนี้มันจะมีผมผมทำมาให้เป็นของจริงกับของปลอมของจริงจริงๆของผมอะมันคืออนุวัตจัดให้
อืม
เอ่อคนจะตามอยู่ประมาณสามล้านแปด โอ้ ผมเอาเท่าที่ผม
ตอนนี้มีข้อมูลอยู่แล้วเก็บหลักฐานไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเก็บไว้แล้วครับเท่าที่หาได้ในตอนนี้นะฮะเท่าที่หาได้เนี่ยส่วนมากก็จะมีพวกเนี่ย เอ่อแจ้งข่าวอนุวัตจัดให้อนุวัตจัดให้มาเป็นตัวก็มีครับอนุวัตจัดให้แจ้งข่าวก็จะวนเวียนกันอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะทำยังไงครับผมก็แล้วหลังๆมันก็หนักข้อขึ้นทุกวันนะฮะ
ครับ
นอกจากปลอมแล้วก็ไปข้างบนอีกอะไรอีก
ใช่ใช่
ทั้งการพนันที่ต้นไม้
แน่แน่ๆอยู่แล้ว
ครับ
เป็นการเป็นการปลอมแปลงนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จบิดเบือนแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าเหมือนที่บอกว่าในประเด็นที่เขาเอาเข้ามาแล้วเกิด
ใช่
ต้องยืนยันตัวตนนะครับ ไม่ให้มี account ปลอมนะครับ เพื่อรักษาสิทธิของพี่น้องประชาชนไม่ให้ถูกหลอกลวง แล้วก็ไม่ให้เกิด fake news ในเรื่องผู้ใช้บริการ ใครโพสต์อะไรต้องเก็บข้อมูลไว้เขาเรียกว่า log file นะครับ แต่ไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่าข้อมูลอะไรนะ แต่ต้องเก็บบันทึกหลักฐานไว้เพื่อ
เป้าประสงค์หลายประการอย่างเช่นอาจจะทางธุรกิจหรือทาง
ใช้ในการ
discredit เป้าหมายนะครับหรือ ทำลายชื่อเสียงทางคุณวัดเองก็ก็แล้วแต่ก็ครับ
อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะแจ้งทาง Facebook หรือ YouTube ด้วยนะครับว่า account นี้เป็น account ปลอมให้ดำเนินการปิดกั้นนะครับแล้วก็มีช่องทาง เป็นความร่วมมือแต่มันปิดไม่ไหว
เมื่อสักครู่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกอะค่ะว่ามีคนมาร้องเยอะตอนนี้เราได้มีข้อมูลไหมคะว่ามีคนมาร้องแล้วประมาณกี่รายเอากลมๆคร่าวๆคนมีชื่อเสียง
ก็มีมามีมาบ้างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็
เบื้องต้นนะถ้าได้ฟังเบื้องต้นก็คืออาจจะเป็นสองส่วนคือเบื้องต้นก็คือส่วนตัว ถูกปลอม Facebook นะครับ Facebook แล้วก็เอ่อ YouTube ก็นำภาพนำเสียง
ทีนี้มันเหมือนกลับมาแตกหน่อเยอะกว่าเดิมฮะ ก็กลายเป็นอนุวัตจัดให้เยอะมากเต็มไปหมดเลยอันนี้แค่ Facebook อย่างเดียว อันนี้ YouTube เพียบเลยครับแบบนี้เราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เราเราก็บอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ไหว ก็ ก็ยังอดทนอยู่ฮะพยายามบอกไอ้เรื่องต่างๆว่ามันเป็นดูดที่ผมไลฟ์สดไปอยู่ในพนันออนไลน์ หนักสุดก็เป็นภาพนี้ครับท่านผมคงไม่ได้ให้ดู
อืม ครับ
แล้วทุกคนก็คนกดไลค์เป็นหมื่นฮะแล้วทุกคนก็แท็กมาหารัฐมนตรี ว่าแบบนี้เราจะยังไงดี เพราะว่าผมเคยเข้ากระบวนการของทางโซเชียลมีเดียหมดแล้ว ให้ เอฟ ซี report มันก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ เราก็ไม่ได้ทำอะไร หลังๆหนักขึ้นฮะ เนี่ยฮะ
อืม
เยียวยาฮะ บอกเยียวยา จะเยียวยาแบบนั้น จะเยียวยาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปหรืออะไรเนี่ย เป็นหน้าตาผมหมดเลย
อืมอืม
คนก็เข้าใจผิดคิดว่าเพจเหล่านี้คือผม
ใช่
แล้วพอลงข้อมูลผิดๆไป
อืมอืม
ใช้ชื่อว่าเป็นแจ้งข่าวอนุวัตจัดให้ อนุวัตจัดให้ แฟนคลับอนุวัตจัดให้ รักอนุวัตอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในอีกเพจหนึ่งเพจที่สองก็คือเพจการทำสวนของผม
อืม
ผมเป็นคนชอบทำสวน
อืม
ก็มีคนอยู่ประมาณ สามหมื่น คน ที่ผ่านมาเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าเขียนข้อมูลที่